โอเคครับผมจะมารีวิวฟูลฮอนครับคือผมจะมาแจกนะครับ ก็จะเป็นตัว IG นะครับ ก็10ตัวนะครับ ก็เอาไป run ได้นะครับ run เสร็จแล้วก็ตกลงนะครับ ก็คุณสมบัติคือช่วยหัวแข็งนะครับ แล้วก็ตีคีง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลย อยู่ที่ฝีมือเราด้วยนะครับ แต่ถ้าคนเล่นเป็นก็ช่วยเยอะมากเลยเนี่ย ประมาณนี้นะครับ คือของมันไม่มโนครับ ไม่ตายครับ ตาย หลบ damage ได้ด้วยนะครับ ตาย ตาย ขึ้นหัวนะครับ เมื่อกี้ตีเท้าขึ้นหัวนะครับ ดู แบบรีวิวแบบ real ๆเลยนะครับ คือไม่แบบตัดต่อไม่อะไรเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงหัวแข็งช่วยคีง่ายขึ้นนะครับ เข้ามากันได้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักวินหนึ่ง นี่ครับประมาณนี้ครับ คีย์2เลยไปเนี่ย ประมาณนี้นะครับก็ <coughs> ฝากไว้ผมด้วยนะครับ อาร์เซนช็อปนะครับ ก็จะมีของช่วยเล่น Fivem ขายนะครับ ก็เยอะมากเลยก็ อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับ ของแจกก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูของแจก นี่ครับอยู่ห้องล่างๆนะครับ ของแจก ก็จะมีแจกของเป็นจอนิ่งครับ เป็นไอ้อ้วนตัวหนึ่งนะครับ คือมาต่อยแล้วแบบเลียของมาต่อยแล้วแบบชนะแล้วแอคใหญ่นะครับ ก็ ไม่บอกแล้วกันว่าใครไปดูในคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ